ด้วย ส่งตัวมาด้วยปัญหาว่าสงสัยอาจจะเป็นไส้ติ่งอักเสบ นะครับ ประวัติของ น้องเขาก็คือว่า เมื่อประมาณสัก 4-5 วันก่อนหน้าเนี่ยเขาก็ไปประสบอุบัติเหตุมีขี่จักรยานและรถล้ม หลังจากนั้นก็มีปวดท้องก็เลยไป พบคุณหมอที่อนามัย สองครั้งนะครั้งแรกเนี่ยคุณหมออนามัยก็ให้ยาฉีดยามาอาการไม่ดีขึ้นยังไปพบคุณหมออนามัยอีกท่านหนึ่งในวันที่จะมาโรงพยาบาลพิจิตรเนี่ยนะฮะก็คุณหมออนามัยก็ดูแล้วอาจจะเป็นไส้ติ่งก็เลยสงสัยก็ส่งไปที่โรงพยาบาลยุพราชแล้วทางยุพราชก็ส่งมาที่โรงพยาบาลพิจิตรเรา ถึงโรงพยาบาลพิจิตรก็เมื่อเวลาประมาณสักบ่ายสอง นะครับ ที่ห้องฉุกเฉินก็มีคุณหมอตรวจให้ ก็พบว่าอาการเนี่ยของน้อง ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นไส้ติ่ง นะฮะที่ว่าไม่ชัดเจนก็คือหมายความว่ามีปวดท้องจริงแต่ปวดท้องเนี่ยท้องไม่แข็งนะครับแล้วก็ไม่มีอาการของเยื่อบุช่องท้องอักเสบที่ชัดเจนนะครับก็จึง รับไว้ในตึกกุมารเวชกรรมนะฮะแล้วก็ได้เริ่มให้ยาปฏิชีวนะ2ชนิดนะฮะ ก็คิดว่ามีอักเสบจริงแต่อาการยังไม่ชัดเจนว่าเป็นไส้ติ่งหรือเปล่าก็เลยให้ยาปฏิชีวนะก็คือเป็นยาฆ่าเชื้อในช่องท้องกับยาฆ่าเชื้อในกระแสเลือดเพราะน้องมีไข้นะครับหลังจากนั้นก็เวลาประมาณช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นก็มีเคสอีกเคสหนึ่งเข้ามา ก็คุณหมอที่ดูแล วอร์ดในเนี่ยคุณหมอศัลยกรรมนะครับก็มา ดูเด็กนะครับ ก็ดูเคสนี้ด้วยและอีกเคสหนึ่งด้วยอีกเคสที่มาหลังเนี่ยพบว่าอาการเหมือนไส้ติ่ง นะฮะ ก็เลยเซตผ่าตัดไปแล้วก็ส่วนของน้องเนี่ยก็ประเมินหน้าท้องจากการตรวจร่างกายกันนั้นแล้วก็มีบันทึกไว้ว่า อาการก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงมากนักยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่จึงให้สารน้ำและให้หยุดอาหารเพื่อที่ว่าเตรียมว่าถ้ามีอาการเปลี่ยนแปลงจะได้ผ่าตัดได้ นะครับ ก็ ให้ยาปฏิชีวนะต่อแล้วก็ให้สารน้ำหลังจากนั้นเนี่ยคนไข้จะมีปัญหาเริ่มไม่ค่อยดีตอนเวลาประมาณสัก 4 ทุ่มต่อ 5 ทุ่มก็คือเริ่มมีความสับสนมีอาการเหมือนกับคล้ายๆกับว่า มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับก็คุณหมอก็มาดูแล้วก็ปรึกษาคุณหมอกุมารเวชกรรมมาร่วมดูด้วยนะครับก็คุณหมอก็ลงความเห็นว่าน่าจะเป็นการติดเชื้อในกระแสเลือดจริงแต่สาเหตุเนี่ยอาจจะการติดเชื้อในท้องหรือทางสมองเพราะน้องมีอาการสับสนด้วยก็เลยวางแผนว่าหลังจากช่วยเหลือแล้วเนี่ยให้ยาเพิ่มเติมแล้วก็จะ ส่งไปคอมพิวเตอร์เพื่อดูว่าในช่องท้องมีอะไรที่เป็นสาเหตุของการติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าช่วงไม่ดีนิดนึงก็คือน้องอาการแย่ลงค่อนข้างเร็วมีความดันต่ำหายใจไม่ดีคุณหมอก็ต้องช่วยโดยการที่ใส่ท่อช่วยหายใจให้ยากระตุ้นความดันแล้วก็ได้ทำการย้ายเข้า ICU แล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งไปคอมพิวเตอร์ได้เพราะว่าสภาพคนไข้ไม่พร้อมนะครับหลังจากนั้นคนไข้ก็อาการแย่ลงแล้วก็เสียชีวิตในเช้ามืดของวันที่วันอาทิตย์นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลความเจ็บป่วยของน้องครับ
แต่กรณีที่ญาติผู้ป่วยเองก็ยังติดใจสงสัยว่า ทาง ทางพยาบาลที่ตึกเด็กเนี่ย
ครับ ครับทำร้ายใช่ไหมฮะ
ทำร้ายมีการอุดปากหายใจ
โอเค ครับ ครับคือตรงนี้เรียนว่าถ้าที่คุยกับญาติเนี่ยญาติก็ได้ มาพูดคุยด้วยนะฮะเท่าที่จับได้ก็จะมี2ประเด็นเนาะประเด็นแรกก็คือเขาก็ติดใจเรื่องว่า เรื่องของว่าคล้ายๆกับมีการปิดปากปิดจมูกเด็ก นะฮะแล้วก็ทำร้ายร่างกายเด็กจนกระทั่ง เลือดออกปากนะครับแล้วก็สาเหตุอย่างนี้จะทำให้น้องแย่ลงหรือเปล่านะฮะตรงนี้ก็เรียนว่า และประเด็นที่2ก็คงจะเป็นเรื่องว่าทำไมไส้ติ่งถึงไม่ทำการผ่าตัดนะครับก็ขอเรียนข้อมูลนิดนึงเพื่อเป็นข้อมูลประกอบนะครับก็คือเรื่องที่1ในเรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับ ก็คงต้องยืนยันว่าทาง แพทย์หรือพยาบาลคงไม่มีเจตนาที่จะไปทำร้ายคนไข้แล้วก็ทำให้เสียชีวิตเลยต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยเท่าที่สอบถามจากผู้ปฏิบัติด้วยและฟังจากทางญาติคือคุณแม่กับทางคุณป้ากับคุณลุงเนี่ยนะฮะก็คือคิดว่าน่าจะเป็นใน2ช่วงนะฮะที่จะเกิดความเข้าใจตรงนี้ก็คือในช่วงแรกที่น้องเริ่มสับสนก็จะมีการถมน้ำลายมีการอะไรดิ้นไปมาเนี่ยนะฮะก็ต้องมีการรัดตรึงเพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้ตกเตียงแล้วอาจจะต้อง ทำการให้การช่วยเหลือทางน้ำเกลือหรือให้การออกซิเจนทางจมูกน้องอาจจะมีการทุยน้ำลายมีอะไรเขาก็คงจะเอาผ้าปิดจมูก นะครับปิดจมูก
ปิดมัดแขน
มัดแขนเราคงปิดจมูกไม่ให้ถมออกมาอะไรเงี้ยพยาบาล
ปิดปากปิดไม่ให้ปิด
เคยคิดว่าปิดปากแล้วก็ตอนนี้เขาก็อธิบายคือทางญาติก็ติดใจว่าทั้งทำไมปิดปากต้องปิดจมูกด้วยนะครับซึ่งอันนี้จริงๆเราเหตุการณ์คือเราไม่ได้อยู่เหตุการณ์แต่คิดว่าคงไม่มีเจตนาที่จะไปอุดจมูกอุดปากนะฮะอันนี้นะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าการอุดเนี่ยมันการมีดิ้นมันก็ต้องโดนจมูกโดนอะไรบ้างแล้วปกติเนี่ยถ้าอุดจนกระทั่งน้องแย่ลงเนี่ยนะฮะหรือว่าขาดใจตายตอนนั้นเนี่ยนะฮะมันก็ไม่มีการช่วยเหลือต่อมาแต่ในภาพที่เป็นจริงก็คือหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการช่วยเหลือให้เรื่องความดันเรื่องการใส่ท่อช่วยหายใจอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ยืนยันตรงนี้ว่าการปิดปาก หรือว่าแม้จะไปพังจะโดนจมูกบ้างเนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการที่พยายามจะช่วยเหลือน้องมากกว่านะฮะ
ไม่ได้เจตนาที่จะไปทำร้าย
ไม่มีเจตนาแน่นอนแล้วก็ยืนยันว่าเรา
ตอนที่ปิดปากนี่พ่อแม่เขาก็ยืนอยู่ด้วยไหมฮะ
ยืนอยู่ด้วยครับคุณแม่อยู่ครับคุณแม่อยู่
แล้วเขาโวยวาย
แต่เห็น
เห็น
ไหมคะโวยวายไหม
คือเท่าที่ถามคุณพยาบาลตอนนั้นบอกไม่ได้โวยวายอะไรแต่คงมานึกย้อนหลังว่าอาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่าอันนี้เราเข้าใจว่าพอมานึกย้อนหลังอาจจะมองว่าเราไปทำร้ายน้องหรือเปล่าแต่ต้องเจตนาเลยว่าคือเราวิชาชีพแพทย์พยาบาลเนี่ยเราช่วยเหลือคนไข้เราไม่มีเจตนาที่จะไปเป็นฆาตกรไปฆ่าหรอกครับนะฮะแต่ว่าตอนนี้ถ้าจะมีเรื่องของพฤติกรรมบริการดูไม่เหมาะสมอะไรบ้างอันนี้เราก็น้อมรับแล้วก็คงจะต้อง ไปดูเรื่อง คุยกันภายในในเรื่องขบวนการทำงาน
ด้านการช่วยเหลือเบื้องต้นเลยจะช่วยเหลือเขายังไง
ครับ เดี๋ยวนะอีกนิดนึงนะฮะอีกนิดนึงนะฮะส่วนช่วงที่2ที่คิดว่าจะเป็นความรู้สึกที่เป็นภาพที่รู้สึกเหมือนรุนแรงกับน้องนั่นนะฮะก็คือคงจะเป็นเรื่อง